สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจนะคะ คนที่เข้ามาแล้วนะคะฝากไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ เรามาออกบูธนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้นะคะ อยากเชิญชวนพี่น้องนะคะจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงนะคะ มาชมรถนะคะ เรามีโปรโมชั่นดีๆรถเด็ดๆมาเสิร์ฟให้ค่ะชาวบ้านค่ะนี่เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องๆไข่ขายนะคะช่วยแนะนำโปรโมชั่นนะคะ ในบูธนะคะ ว่ามีโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างและของแถมอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกับรุ่นนะคะ เป็นรุ่นค่ะนะคะ วันนี้เราเอามาโชว์ทั้งหมดสามรุ่นจะมีอัลพานะคะ มีโคเวตและ แอล ซี ค่ะ
เออเอาค่ะนะคะจะราคาเริ่มต้นอยู่ที่สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทนะคะ แล้วก็มีแคมเปญพิเศษนะคะตอนนี้ดาวน์เพียงหกแสนเก้าหมื่นบาทขอบคุณเอ่อยาวนานได้เลยนะคะแปดสี่งวดนะคะ แล้วก็ของแถมสุดไปเลยนะคะ
ก็จะมีของแถมอีกด้วยนะคะเขาเลยเป็นเบอร์ตัวแก้วไทเทเนียม
อ่า แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษนะคะรับลูกค้าไปเลยสำหรับงานของเรานะคะ เริ่มแล้ว
แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงใครที่กำลังเอ่อกำลังตัดสินใจนะคะ ตอนนี้ภาษีคาดว่าเอ่อปีเนี่ยปลายปีนี้ภาษีจะปรับขึ้นนะคะ อย่างรุ่นเราผ่านก็อยู่ประมาณหนึ่งแสนนะคะ
ใช่
ใครที่กำลังมองหาบอกเลยว่าคุ้มมากนะคะ ไม่ต้องรอภาษีอันนี้เราเรามีมาเสิร์ฟให้นะคะ
ขอบคุณมอบด้วย
ใช่ และช่วงนี้คนกำลังมองหารถเยอะนะคะ ยังมีรถพร้อมส่งมอบ
มีเรารับเทิร์นรถด้วยเนาะ
แล้วก็ไฟแนนซ์นะคะ ช่วงปลายปีนี้ไฟแนนซ์คิวก็จะค่อนข้างแน่นนะคะ อยากให้ตัดสินใจในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็จะมีฟอร์มส่งมอบ
อยากให้ดูแล
นะคะ ไปกับรุ่นโควิดค่ะ
โคเวตนะคะคันนี้เป็นรถที่เอเองเลยนะคะ เป็นรถเครื่องมืออ่า เป็นเชฟโรเลตโคเวตค่ะอ่ากับ แอล อี ซี แปด นะคะ ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนสัญญาต่อได้นะคะ เพียงดาวแปดแสนเก้าหมื่นบาทนะคะผ่อนต่ออีกแค่สี่งวดงวดละแสนสามหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะคันนี้จะเป็นรุ่นที่เปิดประทุนไฟฟ้านะคะ Convertible นะคะ รุ่นนี้ สาม แอล อี ซี แปด เป็นเครื่องยนต์ หกพันสองร้อย ซีซีค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้า
คันนี้คันนี้บอกเลยว่าไมล์น้อยมากๆนะคะ
แค่พันสี่
ใช่ คันนี้เป็นรถของคุณเอ๋เองนะคะ อยากมาแบ่งปันสำหรับลูกค้าที่กำลังอยากได้รุ่นนี้อยู่นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อได้นะคะ เดี๋ยวให้ชมภายในนิดนึงค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะคะ เป็นตัว สาม แอล ที ค่ะ แล้วก็เป็นตัวแซดห้าสิบเอ็ด
ได้ชุดแต่งแซดห้าสิบวันนะคะ
ด้วยนะคะ เพิ่มแรงม้าจาก สี่ร้อยเก้าสิบ เป็น สี่ร้อยเก้าสิบห้า นะคะภายในก็จะเป็นเบาะสีดำนะคะ ภายในก็ออกแบบดีไซน์ใช่
ตกแต่งด้วยคาร์บอนเนาะ
ดีไซน์สวยมากๆนะคะ
บันทึกการขับขี่ได้นะคะตัวนี้ เป็นดีไซน์ออกแบบเหมือนเครื่องบินเนาะ เปิดประทุนไฟฟ้าค่ะ
ใครอยากได้ทักมาเลยค่ะ
มีหลายโหมดเอ่อหลายโหมดการขับขี่ นะคะ ตกแต่งด้วยคาร์บอนเครื่องเสกโบ๊ทค่ะ
จะเปิดเปิดมาทุนไม่ เดี๋ยวเปิดประทุนให้ดูตัวนี้เป็นตัว
เปิดประทุนให้ดูนะคะ
convert นะ convertible นะคะ สามารถเปิดประทุนได้นะคะ รับลมหนาวช่วงนี้ปลายปีด้วยนะคะ สามารถเอาไปขับท่องเที่ยวช่วงปีใหม่ได้เลย นี่สวยมากๆนะคะ รุ่นนี้เราก็บอกเลยว่าถ้าออกใหม่เนี่ยราคาอยู่ สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าแต่คันนี้เหลือเพียงเจ็ดล้านเจ็ดแสนเก้าเท่านั้นนะคะ ใครสนใจ มีคำถามตรงไหนก็แจ้งมาได้นะคะเดี๋ยว
ก็มีมือหนึ่งด้วย
ใช่แล้วเรามีมือหนึ่งอีกสองคันเป็นสีแดงมะเหมี่ยวกับสีฟ้าค่ะ ภายในส้ม ใครอยากได้ทักมาค่ะ ไปจ้ะ ไปกับรุ่น
ต่อไป Land Cruiser Toyota Land Cruiser สามร้อยนะคะ ตัวนี้เป็นเอ่อรุ่นพิเศษเป็นรุ่น จี อาร์ Sport นะคะ เป็นรุ่นท็อปเลยนะคะ วันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนาะ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะพันสามร้อยซีซีสามร้อยเก้าแรงม้านะคะ ตัวนี้เราจะมีสีขาวกับสีดำนะคะของผมงอกนะคะราคาพิเศษ
สำหรับ สำหรับรุ่นนี้นะคะจะบอกว่าปีหน้าภาษีปรับขึ้นแน่ใครที่กำลังมองหาจัดเลยค่ะตอนนี้ราคาจะอยู่หก หกล้านเจ็ดแสนเก้านะคะแต่ถ้าสมมุติปีหน้าเนี่ยคาดว่าภาษีจะขึ้นอยู่ประมาณหนึ่งล้านนะคะอันนี้ไม่โกหกบอกเลยว่าจัดเลยนะคะคุ้มมากๆสำหรับรุ่นนี้ เดี๋ยวให้ดูภายในตัว จี อาร์ Sport ก็จะตกแต่งนะคะ
อ่ากระจังหน้าแบบ ตกแต่งเพิ่มเติมเป็นดำเงานะคะเป็นไฮกลอส
สีดำ ใช่ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ จี อาร์ Sport ตรงนี้นะคะ
ถูกระจกนะคะ เป็นสีดำ
ดำ
ถ้าเดิมแล้วจะเป็นโครเมียมมือจับเป็นสีดำค่ะ
เบาะเบาะเบาะดูเบาะ
อ่าดูภายใน หน่อย
ภายในก็จะเป็นสีดำแดงนะคะ
อ่าฟูโต
ปากตัวหัวหัวหมอน จี อาร์ Sport ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะมีโหมด select mode นะคะสามารถปรับโหมดได้ห้าโหมดนะคะแล้วก็มีตัว diff lock นะคะสามารถ diff lock หน้า diff lock กลางแล้วก็ diff lock หลังได้นะคะตัวนี้จะเป็นขับสี่ค่ะ ด้านหลัง รุ่นนี้จะเป็นรุ่นห้าที่นั่งนะคะก็จะมีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยนะคะแล้วก็เครื่องเสียงนะคะตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะจะได้เครื่องเสียง เจ บี แอล ค่ะ ลูกค้ามีข้อความ ไหมคะ สงสัยตรงไหนสอบถามได้อยากได้โปรโมชั่นรุ่นไหนแจ้งมาได้เลยนะคะ ภายในด้านหลังก็จะกว้างมากๆนะคะแล้วก็จะมีตัวฉากกั้นสัมภาระเนาะตรงนี้ ถ้าสนใจก็ทักกันมาได้นะคะที่เบอร์โทรศูนย์สองห้าแปดเจ็ดสี่หกหกหกค่ะแล้วก็ศูนย์แปดหกหกหกแปดหนึ่งเก้าเก้าเก้านะคะลูกค้า ที่สนใจบอกเลยว่าคุ้มมากๆสำหรับโปรโมชั่นนะคะเดี๋ยวเราไปปิดคลิปด้านหน้าแล้วก็เอ่อแจ้งโปรโมชั่นสำหรับในงานอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าใครสนใจนะคะก็ทักกันเข้ามาได้นะคะอย่างตัว Alphard Vellfire นะคะเอ่อราคาเริ่มต้นสองล้านแปดแสนเก้านะคะในรุ่นสำหรับลูกค้านะคะที่จองในงานนะคะก็จะได้ในเรื่องของตัวประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะสไลด์ส่งมอบให้และแถมฟรีนะคะในเรื่องของตัวเคลือบแก้วไทเทเนียมให้ฟรีให้หนึ่งครั้งนะคะและมีบริการนะคะเจ้าหน้าที่มาวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยลูกค้ารอรับอยู่บ้านสวยๆได้เลยนะคะอยากได้รถแบบนี้นะคะและบริการดีๆแบบนี้อยากให้ทักกันเข้ามาได้หรืออยากเข้ามาชมรถได้นะคะของเราจะอยู่ที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะคะอยู่ชั้นหนึ่งตรงข้างๆลิ้นแก้วนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าช่วงช่วงนี้ปลายปีเนาะภาษีก็จะปรับขึ้นด้วยนะคะอยากให้ลูกค้าที่ตัดสินใจนะคะบอกเลยว่ามันมันค่อนข้างเยอะนะคะจะซื้อปีนี้จะคุ้มมากๆเลยนะคะอืม
ชั้นหนึ่ง
มีอะไรฝากเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ฝากค่ะ
ทักเข้ามาได้เนาะ
เข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะอย่างที่บอกไปทางขอนแก่นหรือลูกค้าที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงก็มาได้ค่ะเราจะอยู่กันถึงวันที่สามสิบนะคะ ถ้าเกิดว่ามาแล้วหาไม่เจอก็โทรเข้าไปเบอร์ที่เราฝากไว้ ข้างบนได้เลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวไป
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะแล้วก็อยากให้มาจองเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะคะจะได้มีกำลังใจแล้วก็อยากอยากมาเที่ยวอีก
ใช่ เราจะได้มาบ่อยๆ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ